สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเกิดวันอังคารนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานและการเงินนะคะ และเรื่องทั่วๆไปและแล้วแต่หน้าไพ่จะออกนะคะ ในปักแรกของเดือนพฤษภาคม 2565 พลังงานนี้นะคะ มินอ่านเป็นพลังงานรวม พลังงานรวมก็คือพลังงานที่อ่านโดยกว้างๆนะคะ ถูกแล้ว มิได้เจาะจงของใคร คนที่มีสติมีปัญญานะคะ จะรู้ว่าเป็นการอ่านไพ่นะคะ โดยของคนทั่วไปจะไม่ได้เอานำมาตัดสินใจว่าเป็นเรานะคะ ถูกไหมนะคะ และไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะ เพื่อนๆมาฟังกันเลยเนาะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ของชาววันอังคาร2ไม้เท้า ถ้าบ่งบอกสถานะนี้นะคะ เขาเรียกว่าการงานการเงินคุณนะคะ งอกเงยแล้ว มินว่าคุณคิดจะทำอะไรเพิ่มเติมจากงานประจำ เช่นมองหาลู่ทางการทำมาหากินใหม่ๆ เพื่อก่อให้เกิดรายได้ บางคนทำงานในโลกออนไลน์ บางคนทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา หรือบางท่านทำงานหลายอย่าง มากๆเลยนะคะ และเป็นยังไงดีนะคะเพื่อนๆ The Temperance นะคะ ชาววันอังคารนะคะ ช่วงนี้อาจจะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยหรือที่ทำงาน นะคะ หรือได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ เน้นไปทางด้านการทหารการตำรวจพวกนี้นะคะ ราชการนะคะก็โดดเด่นนะคะ หรือคุณจะได้รถใหม่นะเพื่อนๆนะ มีโอกาสได้รถใหม่ มีโอกาสได้ ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างนะ แล้วถามว่าดีไหมดีนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ หรือบางท่านกำลังคิดอยากจะไปเรียนคอร์สสั้นๆนะคะ เพื่อเกิดรายได้ หนึ่งไม้เท้านะคะ แน่นอนแหละ คุณอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ หรือบางท่านนะพอละงานที่ทำอยู่อาจจะคิดว่า มันเหนื่อยนะ10ไม้เท้านะคะ คุณเลยเริ่มอยากจะมองหาสิ่งใหม่ๆก็ได้นะ บางท่านอาจจะไปเริ่มต้นงานใหม่ หรือบางคนทำธุรกิจส่วนตัว แต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรช่วงนี้นะคะ เงินนะคะ8เหรียญเนาะ ทั้งงานประจำ งานฝีมืองานช่างนะงานอะไรที่ทำเพิ่มเติมจากงานที่เราทำอยู่มีโอกาสรายได้เป็นกอบเป็นกำนะเพื่อนๆ หมอก็เกิดวันอังคารนี่แหละค่ะ8เหรียญนะคะ10เหรียญ แล้ว Hierophant นะคะ โยกกับ The นะคะ The Judgment ผลบุญกุศลนะคะ The Judgment นี่เป็นไพ่เวรกรรมนะคะ แต่มินไม่ได้บอกว่าเรามีเวรมีกรรมหรอก ไพ่เวรกรรมหมายถึงว่ากรรมคือพฤติกรรมและการกระทำเรานี่แหละค่ะ ทำดีหรือไม่ดีก็ย้อนสอนหาเราหมด แต่ไพ่โยกกับไพ่พระตรงนี้เนาะ หมอจะอ่านว่านะคะสิ่งดีๆต่างๆที่คุณได้สวดมนต์ไหว้พระ ได้ดูแลคุณพ่อและโดยเฉพาะคุณแม่นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ บุญกุศลจะนำพาจะทำให้คุณได้มีเงินก้อนนะคะ เป็นกอบเป็นกำหรือการเงินดี ใครรอค้าขายเป็นนายหน้าขายอสังหาที่ดินให้เช่าให้ซื้อรถบ้านอะไรก็ตามค่ะ คุณจะได้เขาเรียกว่าการเงินสะพัดอะเพื่อนๆนะตรงนี้นะ แล้วก็10เหรียญมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสได้เก็บเงินมากขึ้น มีโอกาสได้ต่อเติมบ้านบางสิ่งบางอย่างนะ แล้วก็ The Sun ก็คือประสบความสำเร็จ แต่รายจ่ายทุกคนมีนะคะเพื่อนๆ มินก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงรายจ่ายทุกคนมี อันนี้เรื่องงานนะคะ คุณคิดจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรด้วยนะทีนี้มาดูคนโสดกันนะคะความรัก คนโสดค่ะคนโสดคุณจะได้พบเจอคนที่อายุน้อยกว่าหรือความรักคุณจะเริ่มต้นจากการนะคะเพื่อนแนะนำให้หรือทางโลกออนไลน์ได้หมดนะคะโซเชียลไลฟ์นะคะแอปนะคะอะไรก็ตามแต่มินอยากบอกไว้นิดนึงนะคะว่าบางคนก็สมหวังบางคนระวังนะคะผิดหวังหรือโดนหลอกนะคะเพราะว่าอ่านไพ่นี่เป็นไพ่กว้างๆนะเพื่อนๆนะหมอดูทุกคนเขาก็อ่านตามไพ่ของเขานะคะ สองไม้เท้าแปลว่านะคุณอาจจะเคยรอคนเก่ารอคนไกลรอคนที่ห่างไปหรือความรักคุณบ่มเพาะนะคะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนหรือเจอทางโลกออนไลน์นี่แหละค่ะหรือเพื่อนติดต่อให้หรือเราติดต่อประสานงานเกี่ยวกับการเงินการงานแล้วคุยถูกชะตาถูกคอเลยทำให้รู้สึกดีต่อกัน10เหรียญนะคะครอบครัวถ้าใครมีครอบครัวสถานะแต่งงานแล้วหรืออยู่กันเป็นแฟนแล้ว นะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาบ่งบอกว่าคุณยังรักกันดีนะคะอันนี้นะคะ ผลบุญต่างๆพวกคุณจะเข้าใจกันมากขึ้นมันสวดมนต์มันไหว้พระมันไปทำบุญคู่กันนะคะเพื่อนๆนะตรงนี้คุณจะประสบความสำเร็จนะตรงนี้แต่ถ้าเป็นโสดแน่นอนละคุณจะพบรัก บางท่านนะคะมีคนเก่าๆนะคะมาวนมาเวียน เพื่อนเก่าก็ได้นะสมัยเรียนประถมมัธยมหรือใครก็ตามที่เป็นคนเดิมๆมีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยแต่ ตัวคุณนะคะเป็น8เหรียญเป็น2ไม้เท้าเป็น10เหรียญคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องเงินที่คุณอยากทำ10ไม้เท้าโยกกันหมดเลยนะคะงานคุณเยอะงานคุณมากเลยค่ะเพื่อนๆตรงนี้ ความรักก็มีเข้ามาแต่ตัวคุณมากกว่าที่ไปโฟกัสเรื่องที่คุณอยากทำ นะคะตรงนี้เดี๋ยวมินดูนิดนึง อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง วันอังคาร The Hanged Man นะคะอดีตที่ผ่านมาเนาะความรักทำให้เราเป็นทุกข์หวานอมขมกลืนเชียวละ ติดแงกติดปัญหาตรงนี้นะคะคุณคิดได้นะคุณเสียสละ ชาววันอังคารนะคะมินบอกนิดนึงนะคะมันเป็นอย่างนี้เนาะคนวันอังคารนะคะไม่ว่าจะทำอะไรมาเรื่องเงินเรื่องทองเราจะเป็นเสาหลักส่วนใหญ่นะคะหมอพูดถึงส่วนใหญ่แต่ไม่ได้แปลว่าทุกท่านนะคะ คุณจะมีคนที่คอยมาเบียดบังเรื่องทรัพย์สินเงินทองมีคนมาหยิบยืมแต่พอเราลำบากเราเป็นคนปากหนักถูกไหมคะ <laughs> หมอก็เช่นกัน ไม่ได้หยิ่งไม่ได้อะไรหรอกแต่ปากหนักนะคะ ขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ งั้นปัญหาคือเรามีวิบากกรรมเรื่องเงินทองมีคนมาเบียดบังนะคะเพื่อนๆนะเก็บเงินเก็บทองไว้นะคะแบ่งทรัพย์ให้เป็นประโยชน์นะคะช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นได้นะคะครอบครัวพ่อแม่เราแต่เราก็ต้องแบ่งไว้บ้างนะเพื่อนๆส่วนความรักแน่นอนละมันติดปัญหามันติดแงก สี่ไม้เท้านะคะบางคนคิดจะมีความรัก คิดจะแต่งงานกับใครบางคนด้วยซ้ำหรือคิดคือคบกันมานานด้วยซ้ำนะคะแต่ความรักทำให้รู้สึกว่าเรามีปัญหาเขาแอบทำอะไรลับหลังเราหรือเปล่า เขาแอบทำอะไรไหมเขามีความลับกับเราไหมหรือถ้าคุณไปเจอใครสักคนที่เขาทำไมคบกันตั้งนานบางคนเจอที่ทำงานหรือคบกันนานทำไมมันไปต่อไม่ได้สุดทางเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะเพื่อนๆเดมเพรสก็ออกคุณอาจจะเป็นตัวสำรองเขาก็ได้นะคะตรงนี้ขึ้นมาดูให้ดีนะคะ The Temperance นะคะชาวธนูลัคนาธนูบอกธาตุก่อนเนาะ คุณอาจจะคุยกับธนูลัคนาธนูธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคนอายุน้อยได้ด้วยนะคะเดม นะคะ The Hierophant ก็คือชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะคะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมาเนาะนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ เดี๋ยวค่อยๆบอกนะคะ5ถ้วยความรักสถานการณ์นี้บ่งบอกสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณดิ่งกับบางสิ่งบางอย่างนะคะตัดใครไม่ออกเอาใครออกจากหัวเราไม่ได้หรือเรารู้สึกเสียใจและเจ็บปวดแต่บางสถานการณ์หมายถึงว่าคุณ เอาง่ายๆว่าคุณไม่ได้คิดอยากจะกลับไปหรอกแต่สถานการณ์ที่ผ่านมาทำให้เรารู้สึกว่า เรามองความรักอย่างรู้ซึ้งว่าโอ๊ยเราคงไม่สมหวังเราผิดหวังตลอดนะคุณอาจจะเหนื่อยเลยไม่ค่อยเปิดใจพอหน้าไพ่คุณก็เลยรู้สึกว่าทำแต่งานโฟกัสเรื่องที่คุณอยากทำมากกว่านะคะ ควีนเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรคุณรู้สึกว่า ความรักของคุณก็มีค่านะแต่ว่าณตอนนี้คุณอยากอยู่นิ่งๆเพราะคุณอาจจะทำเยอะแล้วเพื่อนๆบนบัลลังก์ของเรานะคะบางครั้งบางคนคนที่คุณคบเขาอาจจะมีทิฐิมีอีโก้นะคะนิ่งไป9ถ้วยเป็นความรักที่รู้สึกว่าเรารักใครสักคนดูแลเขาดีแต่เขาทำไมรู้สึกว่าเขาเจ้าชู้หรือเปล่าเขาเติมไม่เต็ม ไม่ว่าเราจะดีแค่ไหนถ้าไพ่ใบนี้บ่งบอกสถานการณ์ที่เขามีอีโก้ มากๆนะคะหรือเขาเติมไม่เต็มนะคะเพื่อนๆนะหรือบางคนรักเพศเดียวกันได้ด้วย The Lover ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ความรักนี้คุณอาจจะเป็นรักทางเลือกของเขาหรือคุณมีความรักหลายคนก็ได้นะมีคนเข้าหาเยอะบทจะมีบทจะเงียบมันก็เงียบนะคะถูกไหม หนึ่งดาบนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะคุณอยากได้ความชัดเจนที่จริงชาววันอังคารนะคุณก็มีหลักการในการมองความรักไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเข้ามาเราก็เลือกนะคะถูกไหมไพ่ตรงนี้ขึ้นมาคุณอาจจะคิดว่าถ้าใครไม่ชัดเจนคุณอยากจะตัดจบละ เพราะที่ผ่านมาชาววันอังคารนะคะมีโอกาสเสียเงินซ่อมนู่นซ่อมนี่บ่อยเนาะที่ผ่านมาหรือ5เหรียญความรักคุณรู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกว่าเราทุ่มเทเท่าไหร่เขาก็ไม่เห็นค่าของเรานะคะความรักคุณเหนื่อยกับตรงนี้เหลือเกิน นะคะมินขออนุญาตเก็บนะ เราเหนื่อยเราน้อยใจนะเพื่อนๆมีความรักเหมือนไม่ใส่ใจเราเลยมาดูกันว่าพลังงานเขาเป็นยังไงบ้างคนที่คุณคบคนที่คุณคุยหรือคนที่คุณเป็นประเด็นก็ได้นะคะณตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ จัสติกนะคะ ชาวตุลลัคนาตุล คนคนนี้เขาเหมือนเขาเลือกอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แต่เลือกด้วยเหตุผลมากกว่าหัวใจ เลือกความเหมาะสม เลือกความถูกต้องนะคะเพื่อนๆ หรือเขามีอะไรต้องตัดสินใจก็ได้นะ เจ็ดถ้วย คนคนนี้เขาเป็นคนที่เป็นคน friendly แล้วกัน มีเสน่ห์ เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหน้าตาดีนะคะ โปรไฟล์ดี นะคะ อะไรก็ตามที่มีคนชอบเขานะคะ คนเข้าหาเขาแล้วกัน King ถือไม้เท้าเนาะนะคะ ตรงนี้ คนคนนี้มันเหมือนว่าเขา active เรื่องงานเรื่องเงินนะคะ โฟกัสตรงนี้ Knight ถือเหรียญนะคะ ความรักของคนคนนี้มันเหมือนเขานิ่งไป เขาเงียบไปนะคะ เขาก็มองเหรียญอย่างรู้ค่านะคะ เหมือนกันนะ แต่เขาไม่ค่อยอยากทำอะไรละตอนนี้ นะคะ 9เหรียญคนคนนี้ยังรักที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะคะ มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ตรงนี้ชอบรักอิสระไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ยังไม่ได้อยากจะไป fix คือยังไม่ได้บอกว่าคบกันเท่านั้นเท่านี้เราต้องเป็นแฟนคุณนะ เหมือนเขาไปเรื่อยๆนะคะ มีพื้นที่ของตัวเองว่างก็คุยกับคุณนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ 1เหรียญเนาะ คนคนนี้เขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นก็ได้นะคะ เรื่องเงินเรื่องงานก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้นะ The Moon นะคะ ชาวมีนลัคนามีน คนคนนี้รู้สึกซับซ้อน รู้สึกสับสนในตัวเองก็ได้นะคะ ช่วงนี้ 5ถ้วยไม่รู้เหมือนกันนะ เขาก็ยังดิ่งกับสิ่งเก่าๆ ยังคิดถึงสิ่งเดิมๆอยู่นะคะ แต่ว่าขอออกมาในพื้นที่ของตัวเอง ขอดูความเป็นอิสระกับตัวเอง ก็คือออกมาดูโลกภายนอก ออกมาใช้ชีวิตแบบ หมายถึงว่าความคิดเขานะคะ ออกมาใช้ชีวิตกับตัวเองนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะ ไนท์ถือถ้วย ไม่รู้เขาจะไปง้อใคร หรือใครมาง้อเรานะคะ เดี๋ยวมินดูให้ ใต้สำรับนะคะ The Tower เป็นการพังอะไรบางอย่างที่กระทันหันนะคะ ถล่มกันไป ทะเลาะกันไป หรือใจพังก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอดูก่อน ว่านะคะ คนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย หรือคนที่คุณมีประเด็นปัญหา เขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ สองดาบ ความคิดของเขาตกมานะคะ The Hierophant นะคะ ความรักอาจจะจืดชืดเย็นชา บางคนมีปัญหาเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าจะมองอีกแบบนึง เขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นแม่พาพ่อพาก็ได้นะคะ ที่ดีกับเขานั่นแหละสองดาบ สองดาบนี้เขาเหมือนเขาลังเล สับสนบางสิ่งบางอย่าง หรือเขากำลังคิดว่านะคะ จะอยู่หรือจะไปดีกับคุณ หรือจะติดต่อคุณมาดีไหม นะคะ แต่ถ้าเป็นรักสามเศร้าแน่นอนละค่ะ เขาเลือกอะไรไม่ได้ เขาเลยนิ่งหรือเปล่า หรือมองย้อนกลับมาก็คือเขานิ่งใส่คุณนั่นแหละ The Death นะคะ ชาวพิจิก ลัคนาพิจิกนะ พ่อไม้แม่ไม้ได้หมด เขาคิดว่าที่ผ่านมาคุณนะ เขาอาจจะเคยห่างกันมาแล้วก็ได้นะคะ สี่ดาบนะคะ คือความนิ่งนะคะ ความรู้สึกว่าเรานะคะ ต่างคนต่างอยู่หรือเปล่าตอนนี้10ถ้วยเขาก็ยังคิดว่าคุณเป็นครอบครัวนะ ถ้าสถานะนี้คุณกับเขาแต่งงานแล้วหรืออยู่กันมานานแล้วนะคะ1ดาบนะคะ เขาก็อยากเคลียร์ใจกับคุณนะคะ อยากได้ความชัดเจน อยากเคลียร์ปัญหาให้แหละ The Hermit นะคะ ชาวกันลัคนากัน ความสัมพันธ์นี้มีคนที่นิ่งไปแต่คิดทบทวนนะคะเพื่อนๆ อยู่เงียบๆ แต่ก็ยังนึกถึงยังคิดถึง เนี่ย ตอนนี้เขารู้แล้วอยากคุยกับคุณนะคะ อยากคุยอยากเคลียร์ละ The Emperor นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษเขาบอกขาดคุณไปมันเหมือนขาดคู่นะคะเพื่อนๆเห็นไหม บางคนอาจจะเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่ก็ได้ แต่ถ้าสถานะนี้คุณเป็นคนที่มาก่อนเป็นครอบครัวนะคะ แปลว่าสิ่งใดก็ตามที่เขาตัดสินใจผิดพลาดอะไรก็ตามเขายังนึกถึงคุณนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคู่เขา The Magician นะคะ ความรักนี้เขาอยากจะวนกลับมาแก้ไขบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขายังถือคุณไว้ในมือเลยค่ะ ที่ผ่านมาบางท่านอาจจะอยู่ไกลกันไม่มีเวลาให้กัน มันช่วงเวลาที่เราขาดความเอาใจใส่น้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ไม่ได้หมดรักหรอกแต่มันหมดแรงนะที่เคยพูดมาอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมินขอดูนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง The Empress นะคะ The Empress ชาวธนูและขออภัยค่ะ ชาววันอังคารนะคะ คุณรู้ซึ้งคุณค่าของตัวเองแล้วนะคะ บางคนมีโอกาสตั้งท้องด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่พร้อมก็ป้องกันนะคะ นะตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณมีค่าแค่ไหน เพราะว่าคุณเคยดูแลใครมาเยอะแยะมากมายวันอังคารเป็นเสาหลักครอบครัว ดูแลคนนู้นคนนี้เป็นที่ปรึกษาเป็น consult ให้คนอื่น เสียสละเพื่อผู้อื่นมาเยอะมากนะตอนนี้นะคะ คุณจะดูแลหัวใจตัวเองบ้างนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ The Magician 3เหรียญ Strength 6ไม้เท้า The Star Queen ถือไม้เท้า Queen ถือถ้วยนะคะ 1ถ้วย 2ถ้วย Knight ถือเหรียญ The Hierophant ชาววันอังคารนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะคะ เพื่อนๆตรงนี้ ที่จริงชาววันอังคารคุณได้รู้อะไรหลายๆ อย่างกับการเรียนรู้กับบางคนนะคะ เปิดหนังสือเล่มเดิมๆก็หน้าเดิมๆ สุดท้ายก็เดิมๆนะคะ ตรงนี้แต่ถ้าเป็นความรักครั้งใหม่ อันนี้มีนพูดถึงความรักครั้งใหม่นะ คุณจะค่อยๆเรียนรู้จากคนที่คุณคบ บางคนไปไหว้พระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลใจให้คุณได้พบคนที่ใช่นะคะ อาจจะอายุแตกต่างกับคุณนะคะ เพื่อนๆนะ สองเห็นไหมคะไพ่สองถ้วยความรักที่เรายังรักและคิดถึงกันอยู่ ความรักจะได้มีการมาปรับความเข้าใจนะคะถ้าใครทะเลาะกันช่วงนี้ไม่เกิน3เดือน6เดือนมีโอกาสนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าห่างกันนั้นคุณจะคิดได้มันเหมือนว่าคุณจะปลงได้ปล่อยวางได้คุณจะหลุดพ้นจากวิบากห่วงกรรมห่วงเวรนะคะเพื่อนๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเงินก็ดีมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จใครทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการออนไลน์นะคะ socialize ประสบความสำเร็จเป็นครูบาอาจารย์หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทำงานกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลดีและอาชีพฝีมือก็ดีนะคะราชการก็ดีอย่างที่มินพูดไปหมดแล้ว นะคะความรักของคุณจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะเพื่อนๆคุณจะได้พบเจอคนที่ใช่อย่างที่มินบอกไปนี่แหละค่ะท่านชายคุณจะได้เจอผู้หญิงเก่งมีความสามารถท่านหญิงคุณก็จะได้เจอคนที่ เป็น consult นะคะเป็นผู้รู้เป็นครูบาอาจารย์ได้ด้วยนะคะตรงนี้เนาะ นะคะแต่ที่จริงคุณสบายๆได้แล้วนะคุณไม่ได้โหยหาคนเก่าคนใหม่ใครเข้ามาคุณก็คุยแต่คุยอย่าง คุณไม่ได้รีบเร่งนะคะเพื่อนๆเพราะว่าคุณอยู่คนเดียวสบายแล้วนะคะแต่ถ้าใครนะคะมีปัญหาในระหว่างนี้ที่มีปัญหาคนรักมีโอกาสได้กลับมาง้อมาขอคืนดีกันนะคะเพราะเขาก็คิดถึงคุณอยู่นะเพื่อนๆ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้วล่ะค่ะไม่มีใครทนเหมือนคุณ <laughs> โอเคมีขอดูการเงินการงานนิดนึงนะคะ อยากเกริ่นไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้ การงานนะคะเกี่ยวกับการพูดการสื่อสารการออนไลน์นะคะเพื่อนๆเด่นมากในคำพูดคำจาของคุณนะคะไพ่ตรงนี้หมอดูผู้รู้นะคะ เป็นครูบาอาจารย์นักพูดนักภาษานะคะเพื่อนๆนะ เกี่ยวกับการเดินทางการขนส่งณตอนนี้นะคะไพ่ตรงนี้หรือต่างประเทศนะโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ถ้าท่านใด กำลังรองานใหม่มีโอกาสนะคะมีโอกาสเดินทางทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งต่างประเทศได้ด้วยนะคะตรงนี้ขึ้นมา8เหรียญเห็นไหมคะไพ่การเงินสะพัดเหมือนใบนี้แล้วค่ะอันเดียวกันการเงินสะพัดเก็บเงินได้เยอะขึ้นนะคะชาววันอังคารช่วงนี้9ดาบระวังคิดเยอะคิดมากนะคะโรคเครียดนอนไม่หลับนะคะระวังผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไม่สบายโดยเฉพาะคุณแม่นะคะ <laughs> ไพ่เด่นด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะจะหาย6ไม้เท้านะคะ จัติกนะคะ การเซ็นสัญญาเอกสารที่คุณรอนะคะไพ่พวกนี้ดีหมดนะคะเกี่ยวกับทนายนะคะ ไพ่ตรงนี้ไม่ว่าคุณจะมีอาจได้เงินกองทุนอะไรบางอย่างได้ด้วยนะคะตรงนี้ขึ้นมา นะคะจริงด้วยมีโอกาสได้โยกได้ย้ายได้ปรับเปลี่ยนบางอย่างนะคะหรือบางคนย้ายออกเพื่อไปเริ่มต้นงานอิสระก็ได้นะคะช่วงนี้วันอังคารบูมเรื่องเงินทองความรักนะคะก็ดีอยู่นะคะนอกจากคนใหม่เข้ามานะคะคุณอาจจะยังไม่ได้ค่อยเปิดใจยังไปโฟกัสเรื่องที่คุณจะทำมากกว่านะคะเพื่อนๆแต่ที่จริงไพ่ของคุณออกมาดีหมดเลยวันอังคาร เดี๋ยวมินขอแนะนำคุณนะคะไพ่แนะนำยังไงบ้างวันอังคาร สี่ไม้เท้าค่ะ ความมั่นคงมาแล้วนะคะ Emperor นะคะ สองไม้เท้า The Magician Knight ถือถ้วยไพ่ใต้สำรับนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ ขึ้นมาเลยนะคะ ทั้งที่เป็นไพ่เหมือนกันของคุณนะคะ เห็นไหมนะคะ ไพ่นี้บ่งบอกสถานการณ์นะคะ ไพ่แนะนำว่านะคะ ใครสักคนหนึ่งนะคะ มินไม่ทราบว่าเป็นคนเก่าของคุณสมัยไหนนะ เพื่อนเก่าก็ได้ถ้าคุณไม่มีคนเก่าจากอดีตนะคะ หรือ นะคะ The Judgment นะคะ เป็นไพ่ของอดีตชาติ คนเรานะคะ ไม่เคยเจอกันไม่มีหรอกค่ะเพื่อนๆ เหตุบังเอิญไม่มีในโลกใบนี้ เราต้องเคยสร้างบุญสร้างวิบากกรรมบางอย่างให้มาเจอกัน แต่สร้างบุญก็คือได้เจอคู่กัลยาณมิตรนะคะ ถ้ามีปัญหาทะเลาะกันมีโอกาสได้กลับมาคืนดีนะคะ มีโอกาสคืนดีแล้วชัดเจนแล้วมั่นคงขึ้นนะคะ อย่ามีทิฐิอย่ามีอีโก้นะคะ สองไม้เท้านะคะ เรื่องงานแน่นอนละคุณกำลังขยับขยายกำลังเริ่มต้นนะคะ เพื่อจะทำบางอย่างนะคะ งานเสริมออกไปนะคะ ไม่ใช่งานประจำอาจจะมีงาน 2-3 อย่างก็ได้บางคนนะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถค่ะคนวันอังคารคุณเป็นคนมีเซนส์ด้วย มันปฏิบัติธรรมโอเคมินจะให้คุณเสริมดวงนะคะ ที่มินอ่านมาแล้ว The Death นะคะ The Death นี่เป็นลักษณะของท้าวเวสสุวรรณนะคะ ไพ่ฤาษีนี่เกี่ยวกับปู่ฤาษีพ่อแก่นะเพื่อนๆ The Sun ก็ขึ้นมาไพ่พระพุทธเจ้าเรานะคะไหว้กับพระแม่อุมานะคะ เพื่อนๆนะลองไปทำบุญดูนะคะ แล้วก็ไหว้ท่านดูนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จและเสด็จพ่อร.5ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายวันอังคารดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ ID Line ก็อยู่หน้าจอ ใต้วิดีโอคลิปก็มี ID Line นะคะ ก็พิมพ์ search มาหา add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็มาสอบถามนะคะ แต่ว่ามินอยากบอกนิดนึงนะคะ ดูดวง ถ้าคุณชอบอาจารย์ท่านใดจริตตรงกันมินบอกแนะนำนิดนึงค่ะ ท่านจะดูแม่นขึ้น มินไม่ใช่คนแคบนะคะ มินเปิดกว้าง ถ้าคุณคิดว่าคุณไปดูแล้วคุณถูกจริตนะคะ คุณก็ไปสอบถาม แต่ถ้าชอบมินนะคะศรัทธาในตัวมินจริตตรงมินก็ add มาได้เลยค่ะ แต่ว่าของมินเหมือนกันนะคะ โอนจองเพื่อต้องรอคิวนะคะเพื่อนๆ บางคนบอกว่าทำไมโอนแล้วไม่ได้ดูต้องรอด้วยล่ะคะหมอดู เขาก็อยากดูให้นั่นแหละค่ะ <laughs> แต่คิวมันไม่ว่างเพื่อนๆนะคะ เพราะว่า โอนจองอาจจะได้คิว 2-3 วันนะคะ ช่วงนี้ถูกไหม นะคะ เพราะว่าคิวมันก็จะเต็มยาวไปเรื่อยๆถูกไหมคะ นั่นแหละ แล้วก็ต้องโอนจองล่วงหน้า และ 3 นะคะ ต้องพร้อมที่จะรอคิวตามวันเวลาที่นัดหมายนะคะเพื่อนๆ มาโอนแล้วเปลี่ยนวันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่เอา และมินอยากบอกอีกนิดนึงนะคะ ถ้าคุณชอบในผลงานมิน กดไลค์กดแชร์ได้ แต่เอานำไปตัดต่อนะเพื่อนๆผิดกฎหมายนะคะ มินทำ YouTube เนี่ยนะคะ เป็นหุ้นส่วน partner กับ Google AdSense นะคะ เขาจะตรวจสอบให้ทุกอย่าง ถ้านะคะ ใครนำไปตัดต่อนะคะ คัดลอกนะคะ คุณจะถูกดำเนินคดีนะเพื่อนๆ มันดีดขึ้นมาหมดเลยนะคะมีระบบ IT มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ คุณจะโดนเตือนแล้วคุณจะโดนปิดนะคะ หรือดำเนินคดีนะคะ มินบอกนินเพราะว่าของมินมีดีดขึ้นมานะคะของวันศุกร์นะคะเพื่อนๆนะ มินแค่บอกตรงนั้นนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ